มี FC มาถามเป้ว่าพี่เป้หนูขอถามตรงๆเลยนะว่าพี่เป้เลิกกับสามีฝรั่งแล้วพี่เป้ไม่คิดจะกลับมาคบกับฝรั่งอีกหรอ สวัสดีค่ะกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับ Paelek ช่อง Paelek ปลวกน้อยต่างแดนค่ะทุกคนวันนี้ก่อนที่เป้จะไปทำธุระเป้อยากจะมาพูดหรือว่าอยากจะเมาท์มอยกับเพื่อนๆในเรื่องของมี FC มาถามเป้ว่าพี่เป้เลิกกับสามีฝรั่งแล้วพี่เป้ไม่คิดจะกลับมาคบกับฝรั่งอีกหรออะไรอย่างเงี้ยก็เลยอยากจะมาตอบคำถามในคลิปวิดีโอนี้นะคะคือจริงๆแล้วมันมีถามมาหลายคนมากแล้วก็มีคนแบบพูดมาเยอะมากแต่ว่าคือเป้ไม่อยากทำคอนเทนต์แบบนี้มากเท่าไหร่เพราะว่าขี้เกียจดราม่าไงทุกคน ทีนี้วันนี้ที่เป้จะมาทำจะมาพูดนะก็อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วนะคะคือตัวเป้เองเนี่ยเป้ใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศอยู่แล้วเนาะแล้วก็คือเป้ไม่ได้โฟกัสแล้วล่ะว่าจะมีแฟนฝรั่งหรือมีแฟนคนไทยหรือจะไม่มีแฟนแต่ว่าตัวเป้เนี่ยคือชีวิตเป้เป้โฟกัสที่ว่าเป้สามารถใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศได้ด้วยตัวเองมากกว่าอะไรประมาณนี้ใช่ปะเสร็จแล้วคำถามที่ถามเป้มาว่าแบบเลิกกับสามีฝรั่งแล้วแล้วเป้ไม่อยากได้ฝรั่งอีกแล้วหรอมันเป็นยังไงทำไมมันถึงไม่อยากได้ขนาดนั้นทำไมถึงไม่อยากมีแฟนฝรั่งเลย อยากจะตอบค่ะทุกคนว่าจริงๆแล้วเป้ไม่ได้เกี่ยงนะว่าเป็นฝรั่งหรือคนไทยแต่ว่าด้วยความที่เราแต่งงานกับฝรั่งมาใช่ป่ะแล้วก็คือเราได้ประสบการณ์ที่มันไม่ค่อยดีนักหรือว่าได้ประสบการณ์ที่มันไม่โอเคแล้วก็รู้สึกว่าการใช้ชีวิตของเป้กับฝรั่งเนี่ยคือมันคนละแบบคนละแนวกันอย่างเช่นว่าในเรื่องของตัวเป้เป็นคนฟุ้งฟิ้งมุ้งมิ้งอะเนาะในเรื่องของการกินข้าวร่วมกันในเรื่องของการใช้ชีวิตอย่างเช่นการช้อปปิ้งหรือว่าอย่างเช่นการไปเที่ยวคือด้วยความที่ทุกอย่างมันแตกต่างกันหมดเลยแล้วก็ด้วยเรื่องของภาษาค่ะทุกคนภาษาเนี่ยเวลาเราโมโหเราอยากทะเลาะเราอยากคือแบบเราอยากจะพูดอะไรที่มันอยู่ในใจเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราไม่สามารถพูดหรืออธิบายกับเขาได้ด้วยเหตุนี้ด้วยเป้ก็เลยมีความรู้สึกว่าการคบกับฝรั่งของเป้เนี่ยมันคงจะไม่พาสกันคงไม่โอเคสำหรับเป้เท่าไหร่และเป้ก็เลยไม่ชอบแล้วด้วยความที่เราเนี่ยเป็นคนไทยเป้ก็ชอบไปวัดชอบทำบุญชอบ สังสรรค์กับพี่น้องคือเอาพี่เอาน้องเอาครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่าคือ support ครอบครัวด้วยความที่เป้เจอมาแบบที่ว่าเขาไม่ได้ support เรื่องพวกนี้มันก็เลยทำให้เป้คิดบวกลบคูณหารดูแล้วเป้มองว่าเป้คบกับคนไทยดีกว่าหรือว่าไม่คบเลยดีกว่าคือใช้ชีวิตของเราอยู่แบบนี้ดีกว่าอะไรประมาณนี้ค่ะเนี่ยแหละอยากจะมาพูดให้ฟังเพราะว่าแต่ก็ขอบคุณมากๆเลยนะที่กล้าถามเป้เข้ามาเพราะว่าเจอหน้าเป้เลยไงบอกว่าเฮ้ยเป้หนูติดตามพี่เป้มานานมากแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อยากจะถามก็เนี่ยแหละค่ะทุกคนมันคือคำตอบของเป้นะคราวนี้ค่ะทุกคนเป้อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วฝรั่งคนไทยมีดีมีเลวเหมือนกันหมดเลยนะคะทุกคนมันไม่ใช่ว่าเฮ้ยมาอยู่ต่างประเทศได้สามีฝรั่งแล้วมันจะรวยจะนู่นจะนี่คือมันไม่ใช่คือถ้าใครที่มาใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศจริงๆแล้วเนี่ยเป้ก็สังเกตเห็นได้ว่า 95% ของเมียฝรั่งก็จะต้องทำงานหากินเหมือนกันค่ะคือทำมาหากินคือต้องไปทำงานต้องช่วยเหลือตัวเองเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง เป้ไม่รู้คนอยู่เมืองไทยเนี่ยก็อาจจะมองว่าเฮ้ยมาอยู่ต่างประเทศเนี่ยมาได้สามีฝรั่งอาจจะได้ไม่ต้องอาจจะไม่ต้องทำงานอาจจะต้องอยู่บ้านเพื่อที่จะแบบคอยดูแลครอบครัวคอยดูแลบ้านนู่นนี่นั่นแล้วฝรั่งจะให้เงินเดือนคือเมื่อก่อนอาจจะมีแล้วก็เดี๋ยวนี้อาจจะมีแต่อาจจะมีน้อยมากแล้วค่ะทุกคนเพราะว่าเท่าที่เป้อยู่กับสังคม เมียฝรั่งตอนนี้หรือว่าอยู่กับสังคมในต่างประเทศแบบนี้คือ ที่เห็นก็ทุกคนทำมาหากินทุกคนต้องออกไปทำงานเหมือนกันค่ะ แล้วก็ในส่วนของความรู้สึกส่วนตัวเลยนะจริงๆแล้วฝรั่งเนี่ยเขาเป็นคนดีแหละทุกคนมันก็เป็นคนดีแต่ว่ามันก็มีคนไม่ดีเนาะมันมีคนเห็นแก่ตัวอะไรเหมือนกันถ้าใครได้มาอยู่หรือว่าใครที่อยากจะมาเนี่ยอย่างที่เป้บอกทุกๆคลิปวิดีโอเลยค่ะทุกคนว่าอย่าไปหวังพึ่งคนอื่นเขาให้หวังพึ่งตัวเราเองให้เราดีดตัวเองทำอะไรได้ด้วยตัวเองให้ได้มากที่สุดคือบางครั้งเนี่ยก็ บางคนอาจจะมีความคิดที่ไม่เหมือนเป้ไงแต่ว่าเท่าที่เป้ผ่านมาด้วยประสบการณ์ที่เราเจอมาแล้วก็เท่าที่ทุกวันนี้เราอยู่ได้แบบนี้ ไม่รู้สึกเสียใจเลยค่ะทุกคนที่ตัดสินใจแบบนี้ไม่รู้สึกเสียใจเลยที่แบบเอ้ยทำไมไม่ไปหาแฟนฝรั่งไม่รู้สึกเสียใจเลยว่า ชีวิตเรามันต่ำหรือว่ามันด้อยลงอะไรอย่างเงี้ยกับกันนะทุกคนมันทำให้เป้เนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยเป้เข้มแข็งขึ้นมากแล้วก็เป้แบบเก่งขึ้นมากๆเลยทีเดียวที่สามารถทำทุกอย่างได้ด้วยตัวเองแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ได้ด้วยตัวเองจริงๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คนที่อยากมาใช้ชีวิตที่ต่างประเทศนะคะทุกคนหรือว่าใครที่อยากที่จะมาทำงานน่ะอย่างที่เป้บอกไปค่ะทุกคนว่า คือมันเป็นคำถามยอดฮิตของเป้มากๆเลยที่เป้เจอนะว่า อยากมาหางานให้หน่อยอยากมาอยู่นี่ต้องติดต่ออะไรยังไงแบบไหนคือเอาตรงๆนะคะด้วยสถานการณ์ตอนนี้ด้วยโควิดด้วยอะไรด้วยมันอาจจะไม่เอื้ออำนวยเท่าไหร่แล้วการที่เราจะมาทำงานต่างประเทศเนี่ยคือเราจะต้องทบทวนตัวเองก่อนค่ะทุกคนค่ะ1เราสามารถพูดภาษานั้นได้หรือยัง2ประเทศที่เราจะไปเนี่ยเราจะไปอยู่ยังไงจะไปอยู่กับใครคือทุกอย่างเนี่ยมันจะต้องเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือเราจะต้องรู้ก่อนนะทุกคนมันไม่ใช่ว่าเฮ้ยสามารถเดินเข้าไปสมัครงานได้เลยเหมือนที่เมืองไทยมันก็ไม่ใช่เพราะว่าการทำงานที่ต่างประเทศบางคนเนี่ยคือเขามาอยู่นี่นานมากแล้วในช่วงแรกๆที่เป้มาอยู่ที่ประเทศเยอรมันเนี่ย ขนาดภาษาเป้พอจะไปได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยคือสื่อสารได้บ้างแล้วก็ยังหางานยากเลยทุกคน ในเคสของเป้นะบอกกับทุกๆคลิปวิดีโอแหละว่าตอนที่เป้มาเนี่ยคือเป้มาแต่งงานแล้วก็เรียนภาษาแล้วก็ได้วีซ่าแล้วก็หางานทำประมาณนี้มันก็เลยดูง่ายเนาะสำหรับคนที่อยู่ประเทศไทยแล้วอยากจะมาเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะยากนิดนึงแหละทุกคนเป้ก็ไม่รู้จะ บอกยังไงนะคะ ในส่วนที่เป้มาแชร์เรื่องงานเรื่องนู่นนี่นั่น คือเป้ก็อยากจะแชร์ให้คนไทยที่เพิ่งมาอยู่ในต่างประเทศหรือว่าในประเทศเยอรมันได้ทราบด้วยว่าวิธีการหางานของเป้มันเป็นแบบไหนอะไรยังไงเนาะ ก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคน แล้วก็งานที่เป้ทำเป้อยากจะบอกว่าเป้เป็นคนขยันมากค่ะ ก็คือว่าเป้จะไม่เกี่ยงงานเลย คือไม่ว่าจะงานหนักงานเหนื่อยงานเยอะงานน้อยเงินน้อยเงินเยอะแค่ไหนเป้คือเป้ทำเป้ไม่เกี่ยง เพราะว่าเป้ถือว่าเป้ให้โอกาสตัวเองในการที่เฮ้ยเป้จะได้เริ่มไปเจอคนนั้นคนนี้เริ่มไปเจออะไรใหม่ๆ เริ่มไปเจอสิ่งแวดล้อมใหม่ๆ แล้วเราก็จะ พูดภาษาของเขาได้เร็วขึ้นนี่คือเหตุผลของเป้อะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ทุกวันนี้ที่เป้ทำงานประจำอยู่นะคะ ทุกคนอยากจะบอกว่าเป้ก็มีพวก mini job เพิ่ม แล้วก็ใครจ้างเป้ไปทำอะไรเป้ก็ทำหมดแหละเช็ดกระจกขัดห้องน้ำไปทำความสะอาดบ้านคือเป้ไม่เกี่ยงงานเลย คือบอกตรงว่าเป้อยู่ที่เนี้ยเป้เก็บเกี่ยวค่ะ ทุกคนอย่างที่เป้ไปเจอลูกค้าไปเจอไปทำความสะอาดบ้านคนแก่เป้ก็พอได้ไปเมาส์มอยได้ไปคุยเพื่อฝึกภาษาของเป้ไปถามว่าเงินเดือนคุ้มกับค่าน้ำมันที่เป้ไปทำความสะอาดบ้านโอปาโอมาไหมเป้มันก็ไม่คุ้มหรอกทุกคนแต่ว่าเป้อาศัยว่าเฮ้ยเราไปเราได้เจออะไรใหม่ๆเราได้คุยเราได้ สื่อสารเราได้เจอโลกกว้างขึ้นอะไรประมาณนี้ค่ะอย่างงานเช็ดกระจกเนี่ยเชื่อได้ว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่ชอบเลยเพราะว่าคือด้วยแดดก็ร้อนแล้วก็แบบเช็ดกระจกกว่าจะสะอาดแต่ละบานคือมันก็เหนื่อยแหละทุกคนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะเป้ก็ทำทำทำไปเพราะว่ามันทุกอย่างมันเป็นเงินเนาะพอเราเห็นเงินมันก็หายเหนื่อยวันนี้เป้ก็มาบอกเหตุผลให้ทุกๆคนได้ฟังแล้วนะคะก็จะประมาณนี้เป้อยากจะบอกหรือว่าอยากจะฝากไว้ท้ายคลิปวิดีโอนี้นะคะว่าคนเราเนี่ยไปอยู่ที่ไหนถ้าขยันก็ไม่อดตายคนเราถ้าเรายืนอยู่ได้ด้วยตัวเองเราก็จะสามารถฟันฝ่าอุปสรรคอะไรทุกอย่างได้แล้วเราก็จะช่วยเหลือตัวเองได้แล้วความอิสระความอะไรทุกอย่างเนี่ยมันจะกลับมาหาเราทั้งหมดเลยนะแล้วเราก็จะเข้มแข็งมากด้วยค่ะทุกคนโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้เป้จะต้องขอตัวไปดูงานก่อนแล้วนะทุกคน ยังไงเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะคะใครที่อยากให้เป้ทำคลิปวิดีโออะไรก็อย่าลืมนะคะก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะ